กระผมก็รับภาระหน้าที่มาตั้งแต่ ตีนฝ่าเบิก ไกยังไม่ทันได้ขันเช้าเลยต้องรีบออกเดินทาง ไปหลายสถานที่นะครับไม่ว่าจะเป็นการ อุปสมบทนาคหลวง บวชสมณเณรฤดูร้อน วันนี้กว่าจะถึง งานของเราในช่วงนี้ ทั้งหมด5 งานด้วยกันนะครับ ใช้เสียงเป็นเวลาเกือบ9 ชั่วโมง บิดามารดา ของพ่อนาค นั่งใกล้ชิดกันญาติๆทุกๆคน พี่น้องก็นั่งรับประทานอาหารกินกัน นะครับแล้วก็ฟังพิธี บายศรีสู่ขวัญนาค ป่านนี้ก็วิญญาณของ ปู่ทวยยานิดก็มานั่งคอยแหละตอนนี้ จะได้บวชนาคหลานชาย เดี๋ยวขอทดลองเสียง แทร็กซาวต่างๆดูก่อน ขอสายรายที วันนี้หลังจากเสร็จพิธีทำขวัญนาคแล้วผมไม่ได้ไปไหนครับก็จะอยู่กับพี่น้องปู่ย่าตายาย ไปจนดึกจนดื่นวันพรุ่งนี้ตื่นมาแต่เช้าก็ต้องไป แสดงเพลงโคราชกลองวัน อำเภอโชคชัยท่านที่จะมาช่วย พ่อนาคก็ทยอยกันมานะครับ อย่าเตรียมนั่งข้างล่างไม่ได้ก็นั่งเก้าอี้ตรงนั้นแหละ นั่งไกลๆลูกไกลหลาน เอาเร่งเสียงสายลายอันนี้มันจะกินหนึ่งเพราะว่าลำโพงมันปัง อาจารย์พวงมานั่งตรงนี้ไปได้เนี่ย อาจารย์พวง พัดลมผมว่า เวลาเป่ามาตรงนี้เทียนจะดับ ครับ เอาทางคณะเจ้าภาพ
หากัดไป
จะเชิญใครมาเป็นประธานจุดเทียนชัยบนยอดบายศรี
เชิญปู่เกิด เชิญคุณปู่
ขอ เรียนเชิญท่าน